สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นคืนวันศุกร์
ครับ
นะครับวันนี้ก็มี เรื่องใหญ่ๆดูเหมือนว่าจะเป็นการเตรียมตัวรับแกมี
ครับ
นะฮะซึ่งก็จะมาในสุดสัปดาห์นี้นะครับตามข่าวที่ประมวลมาล่าสุดนะครับแม้ว่าตัวของพายุเองเนี่ยยังเคลื่อนออกมาจากทะเลจีนใต้ช้ามาก
ครับ อืม
ครับ
นะฮะแต่ก็คาดคะเนกันว่าก็จะมานะฮะเพราะว่าล่าสุดนั้นดูเหมือนว่า ทิศทางของพายุนั้นยังอันตรายอยู่แล้วก็จะ ขึ้นมาทางกัมพูชา
ครับ
ใช่ครับ
นะแล้วก็จะมามีผลกระทบต่อภาคอีสานของเรานะครับก็จะได้ติดตามแต่ว่าจะหนักหนาสาหัสเหมือนอย่างหรือว่าจะน่ากลัว เหมือนอย่างที่คุณปลอดประสบพูดเมื่อวานนี้หรือไม่ก็ดูมันไม่ใช่แล้วนะ
ห้ามออกจากบ้าน
ใช่
เออ
ห้ามออกจากบ้าน3 วัน
7 ถึง 9
อืม
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เพื่อให้มีพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงาน
ครับ
อืม
คือเมื่อวานเนี่ยพูดแล้วตกใจเหมือนกันนะ
วันนี้ คุณ คนฟังใช่ไหม
คือ คนฟังเนี่ยตกใจแน่ ห้ามออกจากบ้านเลย 3 วัน
อืม
แต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนแบบพูดแบบซอฟต์ๆลงอะ ก็บอก
อืม
ก็เอาจากธรรมเนียมฝรั่งเขา เวลามีภัยพิบัติอะไรเขาจะไม่ออกจากบ้านกัน
อืม
ซึ่งคุณปลอดประสบพูดแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะคือพูดแบบนี้บ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็จะดูไม่ดี
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือคุณปลอดประสบก็พูดวันหนึ่งนะฮะอารมณ์อย่างหนึ่งขึงขังแต่อีกวันหนึ่งอีกเพียงแค่วันหนึ่งต่อมาเอง
ครับ
ใช่ครับ
นะก็มาพูด อีกอารมณ์หนึ่งนะฮะเพื่อกลบ อารมณ์ขึงขังของตัวเองไป นะฮะแล้วก็ แต่คุณปลอดประสบก็ยังบอกว่า พายุแกมีนั้นก็คืออารมณ์ขึงขังเนี่ย น้อยลงแล้วก็บอกว่าจะเบากว่าที่คาดการไว้
ครับ
นะเพราะว่าปกติพายุไม่ว่าจะเป็นไต้ฝุ่นเป็นโซนร้อนนะครับถ้าขึ้นฝั่งนะครับ โดยเฉพาะขึ้นฝั่งที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วพอมาถึงไทยเนี่ยมันก็จะเป็น depression
อืม
แล้วคุณปลอดประสบอธิบายด้วยนะครับว่าดูแล้วพายุแกมีเนี่ยบางที อาจจะ ความเร็วลมเนี่ยอาจจะน้อยกว่า depression ที่ซ้ำไป
อ๋อ
นะฮะวันนี้ก็เลย soft อย่างที่คุณบรรจงบอกแล้วก็อธิบายนะครับเมื่อวานนี้ที่บอกไม่ควรออกจากบ้านในช่วงที่มีพายุนั้นก็เป็นธรรมเนียมฝรั่งนะฮะก็ให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานได้สะดวกนะฮะ นี่ฮะเพียงแค่ 24 ชั่วโมงคุณปลอดประสบก็พูด2อารมณ์
อืม
บ่อยๆเข้าเนี่ยอีกหน่อยคนเขาก็จะเห็นคุณปลอดประสบเป็นเพียงแค่สีสันใช่ไหม
อืมใช่ครับ
แล้วคุณปลอดประสบเป็นรัฐมนตรีด้วย
ครับ
ครับ
และเป็นผู้ใหญ่เป็นถึงประธานในการดูเรื่องนี้นะฮะแต่การพูดไม่อยู่กับร่องกับรอยเนี่ยมัน
ใช่ครับ
มันไม่ดีนะ
นั่นแหละสิฮะ
มันไม่ดีนะฮะ
เพราะเมื่อวานตอนที่คุณปลอดประสพพูดเนี่ยส่วนหนึ่งคนก็ตกใจนะ ตกใจว่าอุ้ยโอ้โหถึงขนาดห้ามออกจากบ้านเลยเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
คือจากนี้ไปเราจะได้รู้ว่าถ้าคุณปลอดประสพพูดอะไรเนี่ยก็ต้องรอให้คำพูดของตัวเองเนี่ยตกตะกอนสักวันหนึ่ง
<laughs> ต้องรอวันหนึ่ง
ต้องรอวันหนึ่ง
รออีกวันหนึ่ง
เออ
นะฮะก็เห็นหลายครั้งนะ
ครับ
ตอนที่น้ำท่วมใหญ่นั่นก็เหมือนกันนะ
เออ
ก็มีพูดแบบนี้นะ
ครับ
เคยมีแถลงอยู่ครั้งหนึ่งว่าเหมือนกับให้คนในเขตไหนอ่ะเก็บข้าวเก็บของใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เมื่อปีที่แล้วอ่ะ
แล้วแถลงครั้งนั้นเสร็จแล้วก็หายไปเลย
อืม
หายไปเลย
เออ
นะฮะ คือ ไม่รู้สินี่นะฮะ